أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم บรรทัดแรกเลย มาตันอุมมุบรอฮีมครั้งที่สามสิบเจ็ด قال المصنف رحمه الله تعالى ويؤخذ منه وجوب صدق الرسل عليهم الصلاة والسلام ويؤخذ منه และได้เอาจากนั้น จากอะไรล่ะ จากกลีโม มุฮัมมัดุลรอซูลุลลอฮ์นั่นแหละ อ่า เมื่อคืนนะ เอาจากกลีโมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ผ่านไปแล้วมีอยู่ในนั้นตามดอมนูในในลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มีวาญิบสำหรับอัลลอฮ์มุสตาฮิลกับอัลลอฮ์และก็ฮารุสอ่าเมื่อคืน และเมื่อคืนอีกเช่นกัน เข้าอยู่ในมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ก็คือศรัทธาต่อบรรดานบี และศรัทธาต่อบรรดารอซู อาศรัทธาต่อบรรดารอซูลและศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์และศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์และศรัทธาต่อวันกิยามะห์ วันนี้ต่อจากเมื่อวาน วายุคอซุมินฮูและเอาจากนั้นเอาจากมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ วูญูบุซิดกิรุซุลิอะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลาม วาญิบซิดิก วาญิบเด็ดขาดในหลักสติปัญญาว่าแต่ละศาสดา โกหกไม่ได้ อ่าวาญิบเด็ดขาดศาสดาเหล่านั้นจะพูดเรื่องอะไรล้วนแต่ตรงกับความเป็นจริง อ่าวาญิบซิดิก วัสติฮา ลาตุลกิซบิ อะลัยฮิมุสสลา อะลัยฮิม และก็ เป็นไปไม่ได้มุสตะฮีลการโกหก จะเกิดขึ้นกับคนเหล่านั้น อ่ามุสตะฮีลบนคนเหล่านั้นบนบรรดาศาสดาเหล่านั้น การที่เรายอมรับ บรรดาศาสดาซิดิกและเป็นไปไม่ได้ที่ศาสดาจะโกหกนั้น อยู่ในการศรัทธา มุฮัมมัดุลรอซูลุลลอฮ์ อ่า อิลลา อิลลาตรงนี้ว่าอิลลาหมายถึงว่าอิลลา Dan jika tiada, macam illa ada istisna nah. Ha, illa ตรงนี้เนี่ย in syartiyah หมายถึง illa. Illa lam yakunu rusulan umana. ถ้าไม่เช่นนั้น อ่า ลัมยากุน ถ้าไม่เช่นนั้นยังไงถ้าศาสดาไม่ชีดิก ลัมยากูนู นาสจาย ลัมนี่ตกจากว่าเอชาติยะเมื่อกี้เนี่ย ย่อมลัมยากูนูรุสุลัน ย่อมจะไม่เป็นบรรดารอซูลนั้น อุมานา เป็นผู้ที่จะไม่เป็นผู้ที่ ไว้เนื้อเชื่อใจ ไม่เป็นที่ไว้วางใจ ลิเมาลานัลอาลามี จะไม่เป็นที่ไว้วางใจของพระเจ้าของเราผู้ที่เป็นพระเจ้าอาลัมทั้งหมด อ่า ถ้ารอซูลโกหกแน่นอนอัลลอฮ์ย่อมจะไม่ไว้ใจเขา อัลลอฮ์ย่อมจะไม่ให้เกิดมะญิซะห์เกิดขึ้น อ่าอัลลอฮ์ย่อมจะไม่รับรอง แต่เมื่ออัลลอฮ์รับรองแน่นอนความเป็นศาสดานั้นวาญิบที่จะต้องมีสิทธิ อ่าจะโกหกไม่ได้เลย ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยว่าอิลลาลัมยากูนูรุสุลันอุมานาอะลิเมาลานัลอาลามี บิลคอฟียาติจัลละวะอัซซะแน่นอนถ้าศาสดาเหล่านั้นโกหก บรรดาศาสดาเหล่านั้นจะไม่เป็นที่ไว้วางใจของอัลลอฮ์ผู้เป็นพระเจ้าของอาลัมไม่ไว้ใจบิลคอฟียาติ ด้วยรุสยอต่างๆ dengan sekalian yang terdiri ha, dengan sekalian khafiyah ด้วยสิ่งที่อัลลอฮ์ อ่า ให้ คำว่าอาศัยเดือนเพราะว่าคอฟียะเนี่ย อ่าพี่น้องดูเขาแปลในนี้ว่า อ่า bagi Tuhan kita yang mengetahui alim ya Tuhan yang mengetahui ya. Bil khafiyat dengan sekalian yang terdiri. Oh. Bil alami bil khafiyat dengan Tuhan yang mengetahui dengan barang yang tersembunyi. Ah, หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเกิดอัลลอฮ์ อ่า ถ้าเกิดบรรดารอซูลเหล่านั้นโกหก โกหกได้แน่นอนบรรดาศาสดาเหล่านั้นจะไม่เป็นที่ไว้วางใจของอัลลอฮ์ผู้ทรงรอบรู้กับบรรดาสิ่งที่เร้นลับ อ่าคอฟียะ ตรงไหนเซฟตรงไหนลึกลับอัลลอฮ์รู้ทั้งสิ้น เมื่อไม่เป็นเช่นนั้นแน่นอนอัลลอฮ์จะไม่การันตี เมื่อไม่การันตีแน่นอนมุอญิซะฮ์ก็จะไม่เกิด อ่า จัลละวะอัซซานี่สิฟาตของ อ่าเมาลานะ วัสติฮาละตุฟิ ลิลมันฮิยาติ และก็มุสตะฮิลอีก ที่บรรดาศาสดานั้นบิฟิลิลมันฮิยาติ จะกระทำสิ่งที่ถูกห้ามทั้งหลาย ไม่ต้องหลายอันเดียวก็มุสตะฮิลแล้ว อ่า ถึงแม้ว่าอิบารัตจะมาด้วยยามะก็ตามสักกะเลียนโยสักกะเลียนมุสตะฮิลมันฮิยาตก็ตามแหละ ซึ่งการที่เราเชื่อว่าศาสดาไม่โกหกและศาสดาไม่กระทำสิ่งที่ต้องห้าม ก็เข้าใน การศรัทธาอยู่ในกะลิมะมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ เข้าใจนะ อ่า จากด้วยกะลิมะนี้สั้น แต่เนื้อของกะลิมะ คลุมทั้งจักรวาล เลยใครก็ตามถ้าจะเข้าอิสลาม จะใช้กะลิมะอื่นเข้าอิสลามไม่ได้ ต้องใช้เฉพาะกะลิมะนี้อย่างเดียว อ่าเพราะกะลิมะนี้เป็นกะลิมะที่คลุมจักรวาล คนคนหนึ่งว่าผมจะเข้าอิสลามเดี๋ยวผมจะอ่านยาซีนให้ตัวอิหม่ามฟัง <laughs> ถามว่าเป็นอิสลามไหมล่ะไม่เป็นด้วยการอ่านยาซีน อ่า ผมจะเข้าอิสลามผมบริจาคให้ตัวอิหม่ามสร้างมัสยิดสักสองล้านเป็นไหมล่ะไม่เป็น แต่จะเป็นด้วยการกล่าวสองกะลิมะนี้ด้วยการปฏิญาณตน อ่าใส่อัชฮะดูเข้าไปตามด้วยสองกะลิมะนี้ ก็จะเป็นอิสลามทันที ด้วยสาเหตุกะลิมะนี้มันคลุมหมด เมื่อกล่าวปั๊บเท่ากับเชื่อต่ออัลลอฮ์เชื่อต่อนบีเชื่อต่อมลาอิกะฮ์เชื่อต่อวันกิยามะฮ์เชื่อว่านบีซีดิกเชื่อว่านบีไม่ทำสิ่งฮารามเพราะมันเข้าอยู่ในนั้นหมด เข้าใจไหมเนี่ยอ่านั่นแหละ กุลลิฮาทั้งหมดนั้นรอซูลจะไม่กระทำฟิลินฮุนอามันฮิยาติกุลลิฮา ลิอันนะฮุมด้วยสาเหตุบรรดาศาสดาเหล่านั้น อุรซิลู ถูกใช้ เขาถูกส่งมา ถูกใช้ บิยุอัลลิมุนนาสะด้วยการสอนบรรดามนุษย์ บิอักวาลิฮิม ด้วยคำพูดของเขา อ่า บางทีศาสดานั้นสอนด้วยคำพูด และคำที่ศาสดาพูดออกมานั้นแหละเรียกว่าหะดีษ นบาวีเป็นหะดีษเกาหลี อ่า วะอัฟอาลิฮิม และสอนมนุษย์ด้วยการกระทำของมาเรกออิตูมาเรกอศาสดา หะดีษเหมือนกันนบีทำหะดีษฟิลีอ่าเป็นหะดีษการกระทำวาสุกูติฮิม และการนิ่งของมาเรกออิตูมาเรกอศาสดา การนิ่งก็เป็นการสอนเช่นเดียวกัน อ่า และเป็น สถานที่เอนติบัต อิสตินบัตฮุกมเหมือนกันการนิ่ง อ่าเช่น อยู่มาวันหนึ่งบรรดาซอฮาบะห์ไปจับดอก หลังจากที่เชือดดอกเสร็จ ทำการเลาะหนัง ผ่าพุงล้างสะอาดปิ้งย่างสุกเรียบร้อย เชิญนบีกินด้วย เพราะนบีอยู่ด้วย แต่นบีไม่กินซอฮาบะห์กินนบีไม่ได้ห้าม อ่า ซึ่งการนิ่งของนบีนั้น เป็นตัวบ่งชี้ว่าดอกไม่ฮาราม เข้าใจไหม อ่าเลยในกิตาบใดๆก็จะพูดว่าเวลาเอกว่าดอก ว่าดอกบนฮาลาล ดอกนั้นฮาลาล อ่า ถามว่าทำไมล่ะเพราะกินต่อหน้านบีนบีเนี่ย เลยบ่งชี้ว่าฮาลาล ถ้าไม่ฮาลาลนบีก็ต้องห้ามทันที ถามว่าทำไมล่ะเพราะอายัดอัลกุรอานลงมาตะมูรูนะบิลมะรูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัร ใช้ในการทำดียับยั้งในการทำชั่ว ถ้ากินไม่ได้นบีก็ต้องยับยั้งอ่านั่นแหละ เลยการสุกูที่เห็นนั้น ถือว่า เป็นแห่งหนึ่งของการอิสตินบาตฮุกุมออกมาเช่นเดียวกัน อ่า และมีหลายหลายกรณีที่นบีนิ่ง อยู่มาวันหนึ่งกาเฟรกุเรชถาม เอ้มุฮัมมัด ถามจริงๆเจ้ากับป้าเจ้าใครดีกว่า อะไรนบีก็นิ่งเหมือนกัน อ่า การนิ่งของนบีนั่นแหละนั่นแหละคือคำตอบนะ อ่าอัสสุกูตุมินัลอัสสุกูตุมินัลจาวาอ่าอัสสุกูตุมินัลจาวาบิลจาฮิลิจาวาบ การที่เราเงียบ จากจากคำถามของคนจาฮิลเนี่ยเงียบนั่นแหละคือคำตอบ ถามว่าทำไมล่ะ เพราะคนเหล่านั้นก็จะจับผิดนบี ถ้านบีบอกว่าฉันดีกว่าเขาจะโจมนบีตะกบรทันทีใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าตอบว่าป้าฉันอับดุลลอฮ์ดีกว่าเขาก็จะว่านบีอ้าวป้าฉันดีกว่าไม่เห็นป้าต้นเผยแพร่ศาสนาดี ใช่ไหม เลยละเลยผิดทางขึ้นทางล่องเลยนบีเงียบนั่นแหละคือคือความชาญฉลาดของนบี อ่า เช่นเดียวกันในยุคสมัยปัจจุบันนั้น มีความรู้มีความจำนั้นก็ดีมีความฉลาดนั้นก็ประเสริฐศรีแต่ก็อย่าลืมต้องมีความเฉลียวด้วย เข้าใจไหมเนี่ยอ่า <laughs> ยิ่งสมัยนี้คนนั้นมันเหลี่ยมจัด อ่าแพรวพราวอันเดียว <laughs> บางทีถามหุกมเราปนี้พอเราตอบมันไปพัน พอเราตอบมันไปอีกพัน อ่านั่นเลยเลยบางคนเราถามเลยตนจะถามเราหรือตนจะเถียงเรากันเนี่ย <laughs> อ่า ถ้าตนจะเถียงก็บอกมา ไอ้นี่ถ้าพอเราตอบมันไปทางอื่นอะไรวะ <laughs> อัลลอฮฺอักบัร ถ้าก็คือถ้า ไอ้นี่พอเราตอบมันไปทางอื่นแล้ว อ่า เจ้าเล่ห์ไม่เข้าเรื่อง อืม อ่าเราอย่ามาเจ้าเล่ห์เลยกับคนที่เขาเรียนรู้มากนะ อยู่ที่เขาจะบอกจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้น เขาทันสิ่งที่เราพูด <laughs> อ่า อืม ฟะยัลซัมอัลลา ยะกูนะฟีญะมีอิฮามุคอลาฟะตุลิอัมริเมาลานะ ฟะยัลซัม แล้วก็ลาซิมนั่นแหละเกี่ยวโยงอย่างชนิดที่ว่าถอดออกไม่ได้ อันยะอัลลายะกูนะ โดยที่ไม่มียากูนะมาระกะยุ อ่า ฟีญะมีอิฮาในทั้งหมดของบรรดาศาสดาเหล่านั้นเนี่ย อ่ะฟีจามีฮะอ๋อจามีอีอักวาลีฮิวะอัฟอาลีฮิวะสุกูดีนมุคอลาฟะตุนลิอัมริเมาลานะจะไม่มีการ ขัดแย้งกับคำสั่งของพระเจ้าของเราจัลละวะอัซซะ อ่า สิ่งที่รอซูลพูดไม่ขัดแย้ง กับคำสั่งของอัลลอฮ์สิ่งที่รอซูลทำก็ไม่ขัดแย้งเช่นเดียวกันและสิ่งที่ รอซูลเงียบก็ไม่ขัดแย้งเช่นเดียวกัน อ่า นั่นแหละเลยอิบารัตมาว่าวะอัลลายะกูนฟีญะมีอิฮามุคอลฟะตุนลิอัมริเมาลานะจัลละวะอัซซะ อัลลาซี เมาลานะจัลละวะอัซซะอัลลาซีเป็นผู้ที่ อัคตารฮุมอะลาญะมีอิ ญะมีอิคอลกี เป็นผู้ที่ได้เลือกเฟ้นมาเลกออิตุ อัลลอฮ์ได้เลือก พี่น้องฟังให้ดีนะ อิบาระคำว่าอัลลอฮ์ได้เลือก เป็นอิบาระเพื่อจะยกระดับให้มันสูงขึ้นของศาสดาในบรรดามนุษย์ทั่วไป ไม่ใช่เป็นอิบาระฮะกีกะ อิบาระฮะกีกะนั้น อัลลอฮ์ได้ลิขิตมาตั้งแต่เดิมว่าคนคนนั้นเป็นศาสดา ไม่ใช่อัลลอฮ์เลือก เข้าใจไหมเนี่ยอ่า แต่ที่มาอิบาระเลือกเพื่อจะมุบาลากะห์ในความเป็นคนมุรตะบะสูงของศาสดาเท่านั้นเองอ่านั่นพี่น้องต้องเข้าใจให้ดีนะ อ่า เพราะอิริยาบถหรือคุณสมบัติคำว่าเลือกมันเป็นคุณสมบัติของคนที่ไม่รู้ อ่า ทำไมต้องไปเคาะแตงโมไม่หยิบหยิบเลยเราเลือกดาวแดงๆทำไมต้องเลือกเพราะเราไม่รู้อ่ะ ถ้ารู้แล้วแล้วพักเลือกหยิบเลย เลยคุณสมบัติเลือกที่ผมจำกันฟัตวาของทุกครูเลย เป็นอิบาระแค่จะยกระดับของศาสดาไม่ใช่เป็นอิบาระฮะกีกะ เพราะฮะกีกะนั้นอัลลอฮ์ลิขิตมาตั้งแต่อาซัลลีแล้วว่าคนคนนั้นคือศาสดา ไม่ใช่อัลลอฮ์มาเลือกตอนหลังไม่ใช่ อ่า นี่แหละอุซูลถ้าไม่ผ่านครู ตกครูแล้วแหละ เนี่ยอ่านั่นแหละวิชาอุซูลถ้าถ้าถ้าไม่ผ่านครูมันตกครูว่าอะไร อ่า อย่าว่าแต่เรื่องนี้เรื่องอื่นก็เหมือน อ่าในมัสอะละห์อุซูลนี้เยอะมัสอะละห์ถ้าไม่ผ่านครูยังไงก็ ไม่ตรงทาง ไม่เห็นจำนวนไม่น้อยของคน ไม่ผ่านครูอาศัยว่าอ่านหนังสือได้ พลิกดูหนังสือเอง ติดตรงไหนเปิดกอมุส ท้ายสุดลงครูเพแหละ อ่า ถามว่าทำไมล่ะ มันลาชัยคอละหุฟัชัยตอนชัย ใครไม่มีครูแสตันเลยเป็นครูเขา แล้วจะไม่จะไม่ล้มได้ยังไง อ่านั่นแหละ ที่อุลามะบอกว่าเรียนให้มากเรียนกับครูเรียนให้มาก ยิ่งเฉพาะเราจะฟัตวาเพื่อนเนี่ย ได้ยินจากครูอธิบายหรือเปล่าแบบนั้น ไม่ใช่แค่มาเจอเองแบบนี้ฟัตวาจบเดเบ้เลย อ่า อ่าเพราะเป็นอย่างนี้แหละคนเราเนี่ย ไม่ยอมฟังไม่ยอมเรียนเนี่ยไม่ยอมเรียนกับครูนะ อ่า อาศัยพอมีชื่อเสียงสักนิดเอาละฟัตวาแล้วทีนี้ นั่นแหละเลยสังคมปวนหมดจะหาความชัดเจนไม่ได้ อ่าและทีนี้ก็สร้างเครือข่ายโปรโมทให้มันดัง อ่านั่นคนยิ่งติดตามเยอะก็ยิ่งบาปเยอะเพราะมันปลอมอ่ะ อ่า นั่นแหละ อ่า เลยสมัยแต่ก่อนเราเปรียบเทียบดู คนฟัตวาสมัยแต่ก่อนแทบจะหาความพลาดน้อยมาก ถามว่าทำไมล่ะเพราะคนฟัตวาแต่ก่อนเขาเอามาจากครูทั้งนั้น แต่ป่านนี้พลาดกันดาบดึงถามว่าทำไมล่ะก็อ่านเองเนี่ยไม่มาฟัตวา อ่า ยิ่งเฉพาะอุซูลเนี่ยเป็นไปไม่ได้ มุสตะฮิลอัดเลยอ่านอุซูลเองแล้วก็เข้าใจเป็นไปไม่ได้ อ่า impossible เลยนะ อ่า เป็นไปไม่ได้ อ่าเนี่ยดูอิบาระตรงนี้ อ่าแต่ทีนี้พอดูอิบาระก็อ่านเองอ๋อ อัลลอฮ์มาเลือก แสดงว่าตอนมนุษย์นะอัลลอฮ์ก็เลือกนู่นอืมชัวไปจริงไหมจ้าโรลิขิตมาตั้งแต่เดิมเนาะ ไม่ใช่เลือก อ่า อาลาญะมีอิคอลกิฮี บนบรรดา kejadiannya kejadian Allah. อ่า อิบาระ มาเลือก ได้เลือกโดยอัลลอฮ์กับmereka itu บรรดา อ่าบรรดา บนบรรดาทั้งหมดมัคลุกของพระองค์ นี่เป็นอิบาระจะยกระดับของความเป็นศาสดาไม่ใช่อิบาระฮะกีกะฮ์ อ่าเพราะฮะกีกะฮ์นั้นอัลลอฮ์ลิขิตตั้งแต่เดิมใครเป็นศาสดาใครเป็นผู้ใหญ่ใครเป็นกำนันใครเป็นโต๊ะครู อ่า ใครเป็นคู่ใครใครเป็นลูกใครถูกลิขิตมาตั้งแต่เดิมทั้งสิ้น อ่า วะอามานะฮุมอะลาซิรริวะฮี และเป็นผู้ที่ kepercayaan mereka itu เป็นผู้ที่ได้รับความเชื่อถือ อาลาซิริวะฮี บนรุกซิโอบนสิ่งเร้นลับของโองการของพระองค์ อ่าวะฮีก็คือวะฮีละ อ่า แต่ละศาสดานั้น จะรู้มากกว่าอุมมะของเขาในบางเรื่อง และในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่เป็นรุสโยของวะฮี อ่าเพราะรุสโยของวะฮีนะ มันเป็นส่วนหนึ่งที่ อัลลอฮ์ให้ศาสดารู้อย่างเดียว อุมมะ ไม่เพียงพอกับความรู้เลยไม่ให้รู้ อ่า นั่นแหละเลยมีในหะดีษหนึ่งที่นบีว่าเราตะละมูนะมาอะมะลุ อ่าละดอฮิตุมกะซีรอนวะบะกัยตุมกอลีลัน ถ้าเจ้ารู้ในบรรดาสิ่งที่ฉันรู้ แน่นอนเจ้าจะร้องอย่างมากมายและหัวเราะแค่นิดเดียว นั่นจะบ่งบอกว่าซิริวะฮีมีอยู่จริงรุสโย ที่อัลลอฮ์ให้เฉพาะศาสดามีอยู่จริง รุสโยนั้นคืออะไรล่ะจะจะไปรู้เมื่อเราซูไม่บอกกันถ้าบอกก็ไม่ใช่รุสโยละ อ่า นั่นแหละ อ่า นั่นแหละที่มาที่ไปเนี่ยคำพูดของคนโบราณก็ยังพูดเลยว่า อ่า วิชาการบางวิชาไม่ใช่จะสอนได้กับทุกคน อ่าและเรื่องบางเรื่องไม่ใช่จะบอกได้กับทุกคน อ่า บางคนพูดไม่ได้เรื่องนั้นบางคนบอกไม่ได้เรื่องนั้นเห็นไหม อ่า เรากับลูกศิษย์ก็เหมือนกันเราจะสอนเขาจะให้ความรู้เขาต้องเลเขาระดับไหน ถ้าระดับกินได้กินจุให้ไปเลย แต่ถ้าระดับยังปอกแป๊ก ข้าวยังเคี้ยวไม่ได้กินเนสตุ้มอย่าไปให้เลยข้าวแข็ง อ่า
ไม่เขาไม่เข้าใจ
นั่นแหละความรู้ก็เหมือนกัน คือเราเป็นครูนี่เราต้องสำนึกต้องมีจิตวิญญาณของความเป็นครูต้องดูว่าคนที่มาเรียนความรู้ระดับไหน ไม่ใช่เป็นครูอยากโชว์อะไรไม่ใช่นะไม่ใช่ครูนะอาจต้องงานรู้ก็ได้ อ่า ไม่ใช่โต๊ะครูก็นะต้องงานรู้อยากโชว์นะ อ่า ให้มันสมเหตุสมผล ถุงเนี่ยนะมันมีหลายขนาดถุงหนึ่งลิตรก็มีถุงสองลิตรก็มีถุงสามลิตรก็มีถุงสี่ลิตรก็มีมีถุงห้าสิบลิตรก็มี ถุงสองลิตรเรายัดยัดให้จุสามลิตร ยัดยัดให้จุสี่ลิตรก็แตกเสียทุก ความรู้ก็เหมือนกัน อ่าต้องเลด้วยเขาระดับไหนเราจะสอนเขา อ่าต่อเด็กจะได้วิชา นี่เพื่อนมุกตาดาคอบ้ายังไม่เห็นได้ยินดี เปิดกิตาบอาหรับให้อ่านปรางปรางไอ้นั่นไม่ใช่ตัวครูตรงหน้ารู้ อ่า อัลลอฮฺอักบัร นี่คือความจริงนะครับที่พูดนี่ อ่า เราเอาเด็กอนุบาล อ่า เอาเด็กเข้าในห้องเรียน อ่าปิดประตูอย่างดีเด็กอนุบาลขี้มูกก็ยัง อ่ายังไหลอยู่เลยเด็กอนุบาลอ่ะ อ่า อ่า ว่าด้วยมาตราแรกของประเทศไทยมาตราที่หนึ่ง อ่าปรางปรางบ้าอะไรตรงนั้น อ่า เด็กก็หักกอไก่ขอไข่ขอควายนั่นแหละเด็ก อ่านี่ก็เหมือนกัน อ่าชาวบ้านคนอาวามสอนอาแกดะสอนเรื่องละหมาดสอนให้อิคลาส อ่ากับอัลลอฮ์พันนี้ก็เลือกกินแล้วชาวบ้าน อ่า นี่อยากโชว์อยากโชว์ว่าอะไร จนชาวบ้านติดตามเรียนยังไม่รู้เรื่องเลยอะไรของมึงวะนะ นั่นแหละก็ว่าให้ปิดคน อ่า อ่ะ ได้แล้วนะครั้งต่อไปวายุคอซุมินฮุจาวาซุลอาราดิลบะชาริยะติอะลัยฮิ
Masya Allah.